Good morning ครับเพื่อนๆ เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เช้านี้ก็อากาศกำลังดีนะครับ ไม่ร้อนสบายๆนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้ ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุสาธุบุญก็ได้บุญแล้วนะครับ มาร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญใส่บาตรกันครับนะฮะกับผมได้นะครับ เชิญครับ
วาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลัง
ครับรับพรจากพระกันไปแล้วนะครับ เช้านี้มีคนสวยคุณพัดมาร่วมใส่บาตรด้วยนะครับ แล้วก็มีพี่สายคนหนึ่งนะครับ มาร่วมใส่บาตรด้วยกันนะครับ วันนี้ผมควงสองเลยนะครับ <laughs> ขอให้ทุกคนท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะสร้างความสุขสดชื่นให้กับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ ยามเช้านะครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ อย่าลืมออกกำลังกายกันบ้างนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สาธุครับ สาธุครับนะฮะคุณพัดครับ พี่สาครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ นะครับ บ๊ายบายครับ
생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식 내일.